วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อทุกแขนงนะครับที่ ได้มาทำรับฟังการแถลงข่าวของบริษัท MIDA Entertainment Group กับพันธมิตรทั้งหลายนะฮะ วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีขอบคุณ ทั้ง พันธมิตรและผู้ร่วมผู้ร่วมงานทุกท่าน วันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของ MIDA Group Entertainment ที่ เข้าสู่วงการเพลงและ วงการ จัดเก็บลิขสิทธิ์ เดิม MIDA ไม่เคยอยู่ในวงการนี้มาก่อนนะครับดังที่ผมเคยกราบเรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อเราเข้ามาแล้วเพื่อ สร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับวงการเก็บลิขสิทธิ์ ที่จะกระจายความ เท่าเทียมกันระหว่างร้านค้าผู้ประกอบการกับ ผู้สร้างสรรค์เพลงขึ้นมา แต่เดิมไม่เคยมีหน่วยงานไหนนะครับที่จะรับผิดชอบในการจัดเก็บลิขสิทธิ์ มีแต่เพียงเป็นบริษัทที่ เล็กๆเข้ามานำเพลงมาจัดเก็บลิขสิทธิ์ซึ่งมีบางครั้งเนี่ยมีเพลงไม่เท่าไหร่ก็มาเก็บค่าลิขสิทธิ์จากผู้ประกอบการในราคาห้องละ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะฮะเป็นข้อตกลง ทางพันธมิตรทางใจที่เราจะร่วมกันต่อสู้ในสิ่งเหล่านี้ครับในการที่จะให้ร้านค้าซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตโควิด สิบเก้า ร้านค้าได้หายไปเป็นจำนวนมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ มีบริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์เรียกร้องค่าลิขสิทธิ์เป็นจำนวนสูงนะฮะมันก่อผลเสียหายต่อร้านค้านอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ จากระยะเวลาที่ บริษัทได้เข้ามาดำเนินการเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาหลังโควิดปรากฏว่า ร้านคาราโอเกะร้านอาหาร ลดจำนวนลงไปไม่เท่าเดิมนะฮะสาเหตุหนึ่งก็เนื่องจากว่าขาดเงินทุนมันสำคัญนะครับ เกิดเมื่อเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเราจึงติดต่อกับพันธมิตรที่เกี่ยวกับเรื่องกับ ทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์โปรแกรมโปรแกรมคาราโอเกะรวมทั้งบริษัทที่เครื่องเสียงทั้งหลายนะเข้ามาร่วมกัน โดยที่ว่าเรามีบริษัท MIDA Leasing นะที่จะให้สินเชื่อในด้านของ สินค้าเงินผ่อนหรือเช่าซื้อนะฮะเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการเป็นอีกทางหนึ่งครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็เรียนว่า บริษัททั้งหลายในวันนี้เนี่ยนะครับ ที่เรามารวมกลุ่มกัน แต่ละบริษัท อาจจะนะครับมีศักยภาพในการที่จะขยาย เพลงของตัวเองออกสู่สาธารณชนได้ได้น้อย อย่างเช่นทางคุณสิงห์นะฮะคุณก๊อฟเขามีศักยภาพสูงมากในการ แต่งเพลงทำเพลงครับแต่ในส่วนของทางทางผมนะครับอาจจะมีศักยภาพในด้านอื่นนะฮะที่มีเครือข่ายณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรามีสาขาของ MIDA Leasing อยู่ทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แห่ง เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงเหล่านี้ หรือนะฮะติดต่อที่ผ่านศูนย์ของเราที่ต่างจังหวัดได้ทั้งหมดครับขอบคุณนะ
ค่ะอย่างพันธมิตรแต่ละท่านคะอยากทราบว่าทำไมถึงตัดสินใจร่วมเข้ามาเป็นพันธมิตรกับไมด้า
เข้าร่วม
เอาเริ่มจาก
เราพี่ถึงกับพี่ถึงกับ
พี่สิงห์ก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ จริงๆไปได้เองก็เป็น
ขึ้นหน้า
เป็นเหมือนพี่ชายพี่ชายที่น่ารักทั้งพี่อำนาจแล้วก็ทีมงานไมด้านะครับ ก็ให้ ให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำตลอด แล้วก็รู้สึกว่าเออ ร่วมงานแล้วรู้สึก happy นะครับ ก็ ก็เริ่มมาพูดคุยกัน แต่ว่าจริงๆผมเนี่ยเข้ามาใน part ของโปรดิวเซอร์ จะมาช่วยในการทำเพลงทำศิลปินเฟ้นหาศิลปินให้ไมด้า
ใช่
ประมาณนี้ฮะในในตอนนี้ที่เข้ามานะตอนนี้ก็ก็ได้ดูแลวงฮันแนวน้องจิ้นน้อยน้องอาร์ตี้อยู่นะครับ แล้วก็ในอนาคตอีกนะครับ ก็คือปีนี้เป็นปีที่ไมด้าเริ่มสตาร์ท ที่จะทำศิลปินแล้วก็ค่ายเพลง นะครับ ก็เลยเข้ามาร่วมด้วยมาช่วยในงานโปรดิวเซอร์ด้วยครับ
เบื้องหลัง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะถัดมาครับผม
พี่ต่อเลยค่ะ
ครับ
มาทำส่วนไหนอะไรไงบ้างครับผม
ก็ ใครนะฮะ
มาทำส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ ร่วมพัฒนาตัว เพลงตัวเพลงร่วมกับทางไมด้าครับ แล้วก็ ตัวลิขสิทธิ์ของทางเพลงเซิร์งเองเนี่ยก็อยู่ในเครือของไมด้าครับ ที่ที่เข้ามาก็เพราะว่า เท่าที่ได้คุยกับทาง พี่อำนาจแล้วก็ผู้ที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ให้ความเป็นธรรมกับกับหลายๆเขาเรียกอะไร คือมัน
ทั้งร้านค้าและเจ้าของเพลง
อ่าใช่ใช่คือมันพูดคุยกันได้ แล้วก็มี มีอ่า มันมันอธิบายไม่ถูกประมาณแบบแฟร์ๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าคือแฟร์ๆกับทั้งสอง สองฝ่ายก็แล้วก็คุยกับพี่อำนาจง่ายด้วย แล้วก็ว่า อ่าทิศทางก็ชัดเจนว่าต้องการให้มันเกิด อ่าความเป็นธรรมหรือว่าแฟร์ๆกับในในในวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับขอบคุณครับ
และพี่ครับ คุณพี่อะไรทำส่วนไหนครับ
ผมจากปากใต้จากพารันมิวสิกครับผมพารันมิวสิกก็มีน้องๆวงพัทลุงและก็หลากหลายวงที่ทางภาคใต้นะครับวันนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรของไมด้านะครับก็เห็นว่าไมด้ามีความหลากหลายนะครับมีความหลากหลายไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เกี่ยวกับลิขสิทธิ์หรือว่าที่สำคัญคือการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพราะตอนนี้น้องๆทางภาคใต้รู้ความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็โดนจับโดนปรับนะครับไปออกเพลงเขาละเมิดลิขสิทธิ์เขาบางทีด้วยความไม่ตั้งใจไม่เจตนาบางคนอื่นถ่ายแต่ผมไม่ได้ถ่ายเองอะไรต่างๆแต่ว่าไมด้าขอให้ความรู้เรื่องด้านนี้แล้วก็มีเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมซึ่งในส่วนตัวผมก็จัดเทศกาลดนตรีในภาคใต้อยู่ด้วยแล้วก็ เราอาจจะปรึกษาเรื่องสปอนเซอร์ที่อะไรต่างๆมีความหลากหลายนอกจากว่าเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็มีความหลากหลายในด้านต่างๆก็เลยวันนี้ก็คิดว่าอยากมาร่วมงานกับไมด้าครับผมครับ
นำความรู้นำนำความความรู้ความสามารถที่เรามีมาช่วยช่วยกัน
ช่วยกันครับผมก็จะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งให้กับศิลปินทางภาคใต้ก็ขึ้นอยู่กับเขาจะพิจารณาว่าเขาจะมาอยู่กับไมด้าไหมให้ไมด้าไปให้ความรู้เขาอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นไมด้าที่จะทำงานร่วมกันถ้าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาแต่ผมก็เป็นแค่คนกลางในการเชื่อมต่อเรื่องของพันธมิตรทางภาคใต้อีกทีหนึ่งครับ
คุณพี่ครับผม
อย่างพี่อุ้มค่ะ ก็ให้ทางไมด้าดูแลลิขสิทธิ์ของพ่อสุรพลด้วย
ครับสวัสดีครับสื่อมวลชนทุกคนนะครับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ที่ผมมาร่วมกับไมด้านะครับก็ มีการร่วมงานกันในหลายด้านนะครับหนึ่งก็คือในในเรื่องของบทเพลงนะครับบทเพลงของคุณพ่อผมที่ผมมามาร้องให้กับทางไมด้านะครับส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับที่ ผมตัดสินใจให้ไมด้า นะครับเข้าร่วมและเป็นพันธมิตร กับไมด้าโดยตรงก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์คุณพ่อผมนะครับเพราะว่าความชัดเจนเนี่ยทางทางทางสื่อมวลชนผมก็คิดว่าพอจะทราบบ้างนะครับในเรื่องของของลิขสิทธิ์เพลงที่มีการละเมิดกันบ้างหลายๆท่านหลายๆเรียกว่าเยอะมากเลยนะครับทั้งตัวศิลปินทั้งรายการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคนเดียวเนี่ยคงจัดการไม่ไหว
ดูแลไม่ไหว
นะครับดูแลไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ละเอียดอ่อนนะครับบางครั้งก็คงต้องอธิบายให้กับ ศิลปินนะครับให้ทราบด้วยว่าลิขสิทธิ์เนี้ยมันละเมิดกันได้ไหมหรือไม่ได้บางสิ่งบางอย่างมันได้บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เพราะคุณยังรู้ไม่ถึง นะครับรู้ยังยังยังไม่ชัดเจนทีนี้เมื่อไม่ชัดเจนเนี่ยผมก็ต้องหา สื่อหรือหาสิ่งที่
ชัดเจน
ชัดเจนก็คือทางไมด้านะครับให้มาดูแลให้มา ทำให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์พ่อผมมันเป็นร้อยๆเพลงนะฮะแล้วก็ละเมิดกันเยอะไปหมดเลยตอนนี้เรียกว่าดูไม่ไหวจริงๆนะก็เลยตัดสินใจได้พูดคุยกันในเรื่องของ บทเพลงที่มาทำด้วยกันในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงที่จะทำกันต่อแล้วก็ในเรื่องของจัดเก็บ นะครับก็ดูแล้วว่าไมด้าเป็นบริษัทที่มีศักยภาพที่สูงของเรื่องนี้นะครับและผมเชื่อว่าที่ผ่านๆมาไม่ค่อยมีใครทำกันในรูปแบบแบบนี้นะครับไป จับโดยที่ไม่ได้เป็นของตัวเองบ้างไปหลอกจับไปเออไปไปแอบอ้างกันนะส่วนใหญ่
โดนโดนแอบอ้างก็มี
นะฮะแล้วก็ทำให้ให้เจ้าของสิทธิ์จริงๆเนี่ย
ไม่ได้เลย
เสียผลประโยชน์ไม่ได้อะไรเลยนะครับไปตกอยู่กับ บางคนอยู่ในวงการมานานแล้วแล้วไปพูดจนกระทั่งมีความเชื่อถือซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เราก็ต้องการความชัดเจนนะครับดังนั้นจึงให้ไมด้าดูแลตรงนี้ขึ้นมา
ก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะมีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นเสียหายหรือ หรือไม่ได้รับประโยชน์ตรงส่วนนี้เป็นมูลค่าเท่าไหร่
โอ้เยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าโดยโดยโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้องอะไร นะครับใครจะละเมิดและพูดคุยกันได้พูดคุยกันนะครับแต่บางบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ไม่มีการพูดคุยเขาก็ถือสิทธิ์กันโดยที่ว่าฟังตรงนู้นมาตรงนี้มาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาไปทำกันนะครับไปละเมิดกันถ้าถามว่า เสียหายเยอะไหมเสียหายทั้งชีวิต นะครับทั้งเสียหายมาเรียกว่าตั้งตั้งแต่ คุณพ่อผมเสียไปเลยนะครับมีการแอบอ้างว่า พ่อผมไปขายไปเซ็นไปอะไรเนี่ยซึ่งสมัยนั้นมันไม่มีมันไม่มีนะฮะผมก็
แต่
รอวันนี้จนกระทั่งถึงวันนี้แล้วล่ะที่ว่าจะมีคนที่มีบริษัทที่สามารถจะช่วยเหลือศิลปินทุกคนครูเพลงทุกคนนะครับลูกหลานของครูเพลงทุกคนเนี่ย ให้เขาได้ความเป็นธรรม นะฮะเรามองดูแล้วได้พูดคุยกันบ่อยมากเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ ไปจะไปเอาผลประโยชน์อะไรกันผลประโยชน์มันเป็นของเราอยู่แล้วเพียงแต่ทำให้มันถูกต้องเท่านั้นเองครับ
เอื้อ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 ประโยชน์ให้กับใครได้บ้างครับผมเช่นอย่างกลุ่มไหนที่จะต้อง จัดเก็บค่าลิขสิทธิ์เช่นอย่างร้านค้าเล็กๆคาราโอเกะเล็กๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับพวกนั้นเขาก็เสียเสียผลประโยชน์โดยที่เขาไม่ได้ถูกต้องอ่ะ นะฮะแล้วก็ไปโดนซ้ำซ้ำซ้อนซ้ำอะไรจน ไปโดนเอ่อ คนที่ไม่ได้ไม่ใช่ของเขาแล้วไปไปหลอกเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับกว่าจะมาถึงตัวเจ้าของจริงๆเนี่ยความเสียหายเกิดกับร้านค้าไปมากมายแล้ว
ป้องกันมิจฉาชีพตกทรัพย์ด้วยนะครับ
ใช่
เออขออนุญาตถามสำหรับเพลงของครูสุทนนี่
ครับ
ให้การให้การที่ดูแลอยู่ทั้งหมดกี่บทเพลงครับ
อะไรนะครับ
ให้ดูแลอยู่ทั้งหมดกี่บทเพลง
เอ่อเพลงของคุณพ่อผมทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็มาคัดมาต้องมาคัดดูนะครับเพราะบทเพลงอ่ะมันมีในในหลายๆส่วนนะครับเรียกว่า ภาพยังที่เป็นของคุณพ่อผมทั้งหมดเนี่ยผมก็ยกให้ไมด้าดูทั้งหมดเลยนะครับ
คร่าวๆได้สักร้อยเพลงไหมครับ
เอ่อตรงนี้ตรงนี้คงต้อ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 ง ต้อง
เดี๋ยวเราดูรอดูอีกที
ครับเพราะว่าเพลงมันเป็นร้อยเพลงนะครับบางอันมันก็เป็น ผู้คนอื่นแต่งด้วยอะไรด้วยนะครับต้องคัดกันให้ถูกนะครับจะได้ไม่มีไม่ไม่ผิดพลาดในเรื่องของลิขสิทธิ์